สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เจอน้องเต่า ทุกคนค่ะน้องเต่ามาเยือนที่สวนนะคะ นี่ เต่าน้อย สวัสดีจ้า โถย ว่าไงลูก นี่ หน้านี้รู้สึกว่าเต่าเขากำลังออกมาเยอะมากเลยนะคะ พี่เจอทุกวันเลยอ่ะ นี่แล้วตัวนี้ตัวเล็กด้วย ไปไหน ไปไหนเอ่ย เนี่ยเต่าบกนะคะ ทุกคนจะเจอทุกวันเลยเวลาที่พี่พาหมาไปเดินนี่จะเจอตลอด แล้ววันนี้ไม่คิดเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบตอนนี้อยู่หลังต้น ใครบอกว่าเต่าช้า ทุกคนจ๋าเต่าเขาไม่ช้าเลยนะ เขาเดินเร็วมากบอกเลย บทที่เขาจะเดินเร็วนี่เขาแทบจะวิ่งเลยนะเนี่ย เนี่ยนะคะ ชนบทมันก็จะแบบเนี้ย แล้วก็ มีเต่าเยอะมาก เดี๋ยวไปดู ถึงไหนละ อยู่ไหนละ หลบอยู่ ชุ่มชื่น ชุ่มชื่น นี่นะคะ นี่ค่ะน้องเต่า เห็นกันไหม นี่ค่ะทุกคน เอ๊ขอโทษนะจ๊ะ ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึง นี่นะคะ น้องเต่า แค่นี้แหละ เนาะ ขอถ่ายนิดนึง ให้เพื่อนๆ ให้ชาวโลกได้รู้จัก เฮ้ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ไปแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย adios.